เอาละครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมทุกคนนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้ยินหรือเปล่าเมื่อกี้ <laughs> ไปมาเกิดให้ด้วยแล้วกันนะครับผม นะสำหรับวันนี้ก็เอาคูโบต้านะครับ ไป เกี่ยวข้าวโพดนะมีคนขอมาเยอะมากหรือเปล่าวะแล้วกูคิดไปเองวะ <laughs> นะผมวันนี้เดี๋ยวจะเอาคูโบต้าไปเกี่ยวข้าวโพดแล้วกันนะครับทุกคนก็ ไปสตาร์ทเครื่องกันแล้วก็คันเดิมนะ ก็ผมใช้หัวเกี่ยวใส่หัวเกี่ยวเรียบร้อยแล้วนะครับเกี่ยวข้าวโพดนะวันนี้ ไปไปเดี๋ยวเอาไปที่ป่าข้าวโพดเลยนี่อยู่ใกล้เองนะครับนะ ป่าข้าวโพดเลย การเกี่ยวข้าวโพดนี่เขาจะเกี่ยวไปกลับนะทุกคนนะ หรือเปล่าวะ ที่ผมเขาที่ผมเคยดูใน YouTube อ่ะเขาเกี่ยวไปกลับนะ มันคือมีมันมีแค่ข้าวใช่ไหมที่แบบเกี่ยวแล้ว เกี่ยววนน่ะข้าวเกี่ยววนน่ะ ส่วนข้าวโพดเขาจะเกี่ยวไปกลับใช่ไหม ใช่หรือเปล่าวะ เนี่ยป่าข้าวโพดที่เราจะมาเกี่ยวก็คือตรงป่าตรงนี้ครับนะที่เราเอ่อที่ที่เราเคยมาเอ่อเกี่ยวข้าวนั่นแหละนะครับแล้วก็ มันมีป่าใหญ่ๆอีกป่าหนึ่งก็อยู่ป่าฝั่งนู้นนะครับป่าใหญ่มากเลยนะ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะ <coughs> เกี่ยวเริ่มเกี่ยวไปเลยแล้วกันเดี๋ยวผมไถตัวนี้ก่อนเออที่ตีดินนะครับ เออผมจะเกี่ยว วน นะหรือเปล่าวะ คือมันเป็นร่องใช่ไหมมันเป็นร่องมันต้องเกี่ยวมันต้องเกี่ยวไปกลับดิมันเป็นร่อง เกี่ยวผมจะเกี่ยวไปกลับแล้วกันนะทุกคนนะ ก็วันนี้ใช้รถเล็กนะครับ รถเล็ก <laughs> รถเล็กสเปคไก่ครับผม <laughs> วันนี้ใช้รถเล็กเกี่ยวไอ้เหี้ยเล็กชิบหายเลย โอ้เล็กพริกขี้หนูครับนี่เกี่ยวข้าวโพดไปเลย นะ วันนี้นะครับผม <laughs> ใครสรรหาบอกกูทำวะเนี่ย คือผู้ชมนะเขาบอกให้ทำนะนี่ไอ้ถ้ามุมมองนี่มองอะไรไม่เห็นหรอกต้องเอื้อมไปอีกนะต้องเอื้อมไปอีก เอออะไรวะเนี่ย ปื้อโอ้โหไกลชิบหายเลย มอเตอร์โมเมื่อกี้ ปื้อมอเตอร์โมนะครับไม่ได้มองเลย เงียบก็ <coughs> เอารถคูโบต้ามาเกี่ยวข้าวโพดนะ ใครก็ไม่รู้บอกนะผมจะเกี่ยวไปกลับแล้วกันเพราะมันเป็นร่องนะ นะมันเป็นร่องนะมันต้องเกี่ยวตามร่องนะครับ นะก็ต้องเกี่ยวไปกลับนะทุกคนนะ โอ้โหตัดผ่ามาอย่างนี้เลยเหรอวะเนี่ย <coughs> ไปครับไปครับฝั่งนี้ก็โดนชนนิดนึงนะไม่เป็นไรนะ เฮ้ยตรงนี้ทำไมมันตายวะอ๋อรถเหยียบรอยรถเข้ามาครับรอยผมก็เนี่ยเข้ามารถเหยียบตายเลยครับ <laughs> ไม่ตายเสียซาร่า ไปครับนะเพราะว่าต้องแวะมาเกี่ยวข้าวโพดนะ อันนี้ก็คือบริษัทเดียวกันแต่ว่าคนขับคนละคนนะครับก็ เป็นแบบคนละมุมมองกันแล้วกันเนาะมุมมองของคนเกี่ยวข้าวโพดแล้วกันนะผมก็จะสลับเกี่ยวข้าวโพดเกี่ยวข้าวนะต่อจากนี้นะเพราะว่าข้าวโพดมันเหลืองแล้วนะครับโอเค ปึ๊บเนี่ยผมก็จะเกี่ยวไปกลับเลยนะครับ เฮ้ยตรงนี้มันปลูกอะไรวะเนี่ย ปึ๊บเกี่ยวไปกลับนะเพราะว่าข้าวโพดเป็นร่องนะทุกคนนะเฮ้ยชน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  โอ้โหชนชนชน ปึ๊บไปไปไป <coughs> เนี่ยก็พอมองเห็นร่องอยู่มองมองเห็นอยู่ ก็เอาตัวนี้มันเสียบเข้าไปตามร่องเนาะ ปึ๊บนี่เอามันเสียบมาตามร่องอย่างนี้นะครับนี่นี่มันก็จะปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาตามร่องอย่างนี้นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่นี้ได้อีกร่องนึงอยู่ เอออันนี้ได้อีกร่องนึงครับนี่ อ๋ออันนี้ได้มันได้อีกร่องนึงนะครับนี่นี่มันเสียบมาอย่างนี้นะครับนี่ เนี่ย คือจริงจริงจริงๆแล้วเราไม่ต้องวิ่งเร็วนะแต่นี่ผมแบบ ผมรีบไง <laughs> จริงๆแล้วมันมันมันวิ่งช้าๆนะครับทุกคน อันนี้ได้อีกร่องนึงครับเออเนี่ยมันก็จะดูดมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเออเนี่ยรถเกี่ยวข้าวโพดนะอ่าผมเพิ่งรู้ว่ามันใช้เกี่ยวทานตะวันก็ได้นะ ใช้เกี่ยวทานตะวันก็ได้นะครับ เชี่ยจะเต็มแล้ววะ เย็ดเค จะเต็มแล้ววะ ปึ๊บ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนนะ ปื้อเออเออนี่ ที่จริงต้องเกี่ยวให้ตรงๆนะจะได้แบบว่ามันจะได้ไม่ต้องเลี้ยวเอ้ยนั่นนั่นนั่นอะไรวะเนี่ย โอ้อะไรของพี่แกมเนี่ย <coughs> ตอนแรกว่าจะเอารถใหญ่มาเกี่ยวนะครับแต่ว่าอ่ามีคนอยากดูรถเล็กนะ <laughs> มีคนอยากดูรถเล็กเกี่ยวนะครับเอาก็จัดให้ครับจัดให้จัดให้ได้หมดอ่ะ จัดให้ได้ตลอดนะครับผมไม่มีขัด <coughs> ก็เขาโทรมาก็โอนให้เขาตลอดอ่ะ <laughs> ไม่มีขัดไปแต่ครั้งเดียว นะครับเขาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อ <laughs> บ้าแล้ว มึงวิ่งเร็วยังวะ โอ้แป๊บเดียวนะแต่ว่ารถเกี่ยวใหญ่จะแป๊บกว่านี้นะครับ <laughs> ผมชอบนะเกี่ยวข้าวโพดมันสนุกดีอะแปลกดีนะครับ คือ อ๋อไอ้เชี่ยมองฝั่งนู้นมองยากชิบหายเลย มองยากมากนะครับนี่ไงนี่ไง เกี่ยวไม่ได้แล้วเห็นไหม เออ โอ้ย รถคันเล็กๆเอามาเกี่ยวข้าวโพด <laughs> ให้ตายเด้อเอ้ยแต่แต่รถคันใหญ่มันก็ใช้ปากตัวนี้นะ นะ ผมก็ใช้ผมจะใช้ปากตัวนี้แหละรถคันใหญ่ ครับ ปากในเกมนะเป็นปากของของตัวเกมนะครับ ไปเลยไปเลยไปเลย ก็คือ อ่าถ้าอันนี้คันเล็กมันก็สมดุลกันดีเนาะใช้ พอดีกับตัวรถเลยนะครับนี่ แต่ถ้าคันใหญ่มันก็จะแคบกว่าตัวรถนะ ก็ใช้ปากเขียวแหละถูกแล้ว คันใหญ่มันจะไปได้เยอะกว่านี้นะครับไปได้เร็วกว่านี้นะครับ อ้าวทำไมมันล้มอย่างนั้น ไม่ล้มดิลูกพี่เออ โอ้โหดูตรงนี้เป็นคลองเลยเนี่ย ให้ตายเดี๋ยวใครมาขับรถเหยียบวะเนี่ย <laughs> ผมนี่แหละขับเหยียบผมขี้เกียจอ้อมนะ <laughs> ขับรถไถรถอะไรเนี่ยจะไม่ได้ครับ จะเต็มอุ้มแล้วแป๊บเดียวเองโอ้โหดูดูดู ฝุ่นเยอะครับฝุ่นเยอะ โอ้ฝุ่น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 เอ้ยไม่ใช่ฝุ่นมันเกี่ยวไว้ครบร่องโอ้โห แม่โดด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 เออ อ้าวเรียบร้อยไปดิต้นหนึ่ง เออโอ้โหดูกูเกี่ยวอย่างเบี้ยวเลยเนี่ย ผมเกี่ยวโคตรเบี้ยวเลยนะทุกคน อ่าอ่าไม่เสร็จง่ายหรอกงานนี้ไม่เสร็จง่ายหรอก วันนี้ใช้คูโบต้าเกี่ยวเฉยเลย นะครับ มันคลาสสิกดีนะคูโบต้านะคลาสสิกมากเลยครับ แหวโหดูล้มมันระนาวเลยครับ เออเอา เราก็เลี้ยวไปตามร่องอะครับผม มันดูดได้อยู่แล้วนะครับ แหว เอาแล้วต้นนั้นทำไมมันเกี่ยวไม่ได้วะ อะไรของพี่แกเนี่ย ไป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 เกี่ยวเพลินๆครับทุกคน รถลากข้าวยังไม่มาเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ใช้ รถอะไรลากดีอะ ใช้หกล้อเหรอ ใช้สิบล้อเหรอวะ มันต้องใช้พ่วงอะใช้รถพ่วงดิรถพ่วงแม่งก็ถอยยากยากนะครับ <laughs> ผมก็เลยไม่ค่อยอยากขับนะครับไอ้รถไถพ่วงอะ มันยากนะครับใช้ยากแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะใช้รถไถเอง เรียบร้อยครับเต็มเรียบร้อย ปึ๊บ โอ้โหเหยียบตอนี่ เป็นตอเองโคตรเจ็บเลยนะเนี่ยทุกคน เหยียบตอเนี่ย <laughs> โอ้โหเดี๋ยวรอรถลากแป๊บหนึ่งครับทุกคนเดี๋ยวผมไปเอารถลากมาก่อนแล้วกันนะ นะ แวบโอเค นะครับผม เอาเดี๋ยวเดี๋ยวรถรถลากเราจะใช้เป็นอ่าหางตัวไหนดี ตัวนี้หรือเปล่าเนี่ยใช้ตัวแรกแม่งเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเนาะมันมันไม่เหมาะอ่ะมันน้อยเกินเอาตัวนี้แล้วกันเนาะนะครับนี่เอาตัวนี้ เป็นพ่วงนะครับเป็นพ่วงอ่าเอาล้อล้อล้อเดียวดิ มึงใส่มาทำไมหลายล้อยังวะ อ๋ออันนี้อ๋ออันนี้มันเป็นแบบเอออันนี้จะเลี้ยวง่ายกว่านะเนี้ย เอาแบบนี้แหละนะครับ โอเครถไถ รถไถผมจะใช้รถอ่ารถรถที่เป็นมอดอ่ะ ผมไปซื้อมาแล้วนะครับเอ้ยไม่ไม่ใช่ซื้อผมไป ผมไปโหลดมาโหลดมอดมานี่นี่นี่มอดตัวนี้แหละอ่า เป็นมอดในเกมนะโหลดมานะครับ <laughs> รถไถรถไถคลาสสิกไปละ <laughs> ไม่มีไอ้นี่เลย แหมวันนี้วันนี้แนวคลาสสิกครับวันนี้นะนี่แนวคลาสสิกเลย นี่ไอ้เหี้ยมึงจะลากไหวไหมเนี่ย <laughs> มึงจะลากไหวไหมเนี่ยวันนี้โอ้ จะลากไหวเปล่าเนี่ยทุกคนรถคันเล็กๆเอง ไม่ไม่เป็นไรครับนะ อุ้ยเอ้ยมันพ่วงได้พอดีเลยวะ เออไม่ไหวก็ต้องไหวเหรอวะ เยี่ยมพ่วงอย่างใหญ่เลยรถเล็กๆ <laughs> เฮ้ยเร็วอยู่เร็วอยู่ แต่ไม่รู้ว่าจะขึ้นเนินได้หรือเปล่านะ เออเดี๋ยวเอาคันนี้ไปตีดินด้วยนะครับนะเดี๋ยวอนาคตนะครับ อ่าวันนี้ให้ดูรถใหม่ไปด้วยนะเนี่ยวันนี้ นะ วันนี้พาไปตีดินด้วยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูมองก็เห็นคลอง <laughs> นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อยังไม่เปิดตัวเป็นทางการนะคันนี้ที่จริง ที่จริงถ้ายังไม่เปิดตัวผมจะไม่เอามาเล่นนะครับนะต้องเปิดตัวก่อนนะครับ อันนี้อันนี้ยังยังไม่ได้เปิดตัวนะเดี๋ยวเอามาเล่นก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเปิดตัววันหลังนะครับ <laughs> นะ ให้ให้คนดูดูก่อนนะครับนี่ เคลียร์เป็นคันเล็กๆที่ผ่านเลย แหม จอดไว้นี่แหละนะเอาเปิดผ้าคลุมเปิดผ้าคลุมกดตัวไหนวะตัว X ไม่ใช่ เปิดผ้าคลุมกดตัวไหนไอ้เหี้ยกดแม่งทุกตัวกู เอาเดี๋ยวเดี๋ยวกดตัว U ไม่ใช่กดตัว G ไม่ใช่กดตัว Q ตัว Q มันก็ถอดดิ เปิดผ้าคลุมกดตัวไหนอ่ะอืม กดศูนย์กดศูนย์เป็นแต่ กด C เปลี่ยนมุมมองกดสามกดสองกดหนึ่ง ไอ้เหี้ยมันกดตัวไหนวะเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ยกด spacebar spacebar มันก็ดับเครื่องดิเออดับดับไปเลยดับไปเลย อืมโอเคมันไม่มีให้บอกให้เปิดเราก็ไม่ต้องเปิดก็ได้นะเราก็เทไปอย่างนี้แหละ นะมันมันไม่มีบอกให้เปิดอ่ะ ผมเปิดตัวไหนผมจะจำไม่ได้เลยเทได้อยู่มั้ง เวนแล้วไงเทไม่ได้ชิบหายละเทไม่ได้มันต้องเปิดผ้าคลุมก่อน เชี่ยเอ้ยหนอ มันก็เปิดบ่ได้เนาะผ้าคลุมนี่หนอ กด U กด Ctrl I ไม่ได้กด Ctrl I มันจะดำนะครับ กด G กด G กดเก้าไอ้เหี้ยมึงไม่มีเหรอมันไม่มีนะนี่เปิดผ้าคลุมอ่ะ ให้ตายสิซาร่าโอ้โห มันไม่มีนะเปิดไอ้เนี่ย มันไม่มีเปิดผ้าคลุมอ่ะเอาไงดีวะเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมมึงไม่มีวะ ผมว่าเราต้องไปเอาไอ้นี่มาละ <laughs> เราต้องไปรับมาอีกไอ้นี่คันนึงละ โอ้โห ตกลงคนดูมาดูอะไรวะเนี่ย <laughs> สัตว์เอ้ยกูให้คนดูมาดูอะไรวะเนี่ย เราจะให้ดูรถเกี่ยวข้าวนะครับมันมันไม่ได้ให้ดูอันนี้ โอ้โห เททิ้งแม่งเลยแล้วกันเนาะ เททิ้งแม่งเลยแล้วกันเนาะ <laughs> เออ กด H กด H มันก็วิ่งไง กด B อืม ผมอยากเททิ้งมากเลยตอนเนี้ย มันเทไม่ได้นะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปเอาอันนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราไปเอาเอ่อรถพ่วงเล็กพ่วงเล็กนะครับผมพ่วงเล็ก เอ่อ พ่วงเล็ก อ่ามันต้องใช้พ่วงเล็กนี่ไงเฮ้ยเชี่ยพ่วงเล็กเพิ่มกระบะก็ได้เฮ้ย พ่วงเล็กเพิ่มกระบะได้ต้องสามนู่นน่ะโอ้มันเล็กตรงไหนเนี่ย แม่เดี๋ยวเราขายพ่วงนี้ไปเลยแล้วกันเนาะเออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยขายเดี๋ยวเดี๋ยวผมขาย เนี่ยเอาอันนี้จอดไว้นี่แหละครับ อ่ากด G ไปไปไป เดี๋ยวผมไปเอาพ่วงอีกพ่วงหนึ่งไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคน เอาพ่วงอีกพ่วงหนึ่งมาก่อน ให้ตายเดี๋ยว <laughs> อ๋อเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยดูการเกี่ยวแบบเต็มๆนะคลิปนี้ดูกันแบบนี้ก่อนนะ คลิปนี้มันก็อาจจะ มั่วๆนิดนึงนะครับมันเปิดผ้าคลุมไม่ได้ ไม่รู้เป็นไร เฮ้ยลากมันพ่วงนี้ไปเลยดีกว่ามั้งนี่ <laughs> พ่วงใหญ่ๆนี่ บีบแต่ไม่ได้ เออ เนี่ยพ่วงเล็กๆเราก็เพิ่มกระบะได้นะก็ถือว่าดีนะ เอออ่าล้อลอยไปเลยครับเมื่อกี้ เออก็อาจจะหนักนิดนึงครับหนักหนักหนักกว่าเดิมนิดนึง แต่ก็ลากได้ครับดูดูการลากครับโอ้โห แรงนี่ฝ่ายเลยว่ะ ดูการลากครับอ๋อ เอาไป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  นี่ครับดูการลากครับ เร็วเอ้ยแรงอยู่นะเนี่ยจะว่าไปเนี่ยโอ้โห แรงอยู่นะเราเนี่ย เล็กๆพี่ขี้หนูครับ เทดิเออมันต้องอย่างงี้ดิลูกเพ่ เออมันต้องเทอย่างงี้โอ้โห นะไปเดี๋ยวเราจะเกี่ยวต่อนะกวดได้กี่นาทีแล้วกินเวลาที่ผ่านเลย <laughs> สิบห้านาทีไปได้อีกได้อีกรอบนึงได้อีกรอบนึงเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยไปเลยกันต่อแบบจริงๆจังๆนะครับ นะ หมดเดี๋ยววันนี้เร็วหน่อยลูกพี่โอ้โหข้าวโพดเป็นเหลืองอ๋อยเลยทุกคนดูดิ โพดเหลืองอ๋อยเลยนะครับ ข้าวโพดเหลืองอ๋อยเลยวะไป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  เดี๋ยวเกี่ยวต่อแล้วนะครับ เออ เออเกี่ยวต้นนี้ไปก่อน ปึ๊บนี่ แวบถอยถอยถอย ครับวันนี้ เดี๋ยวอ่าเราจะเอารถเกี่ยวใหญ่มาลงอยู่นะครับนะ เอารถเกี่ยวใหญ่มาลงอยู่นะแต่ว่าวันนี้เอารถเกี่ยวเล็กมาลงก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> ก็ใช้เวลาก็เกี่ยวค่อนข้างนานครับทุกคนครับนานนิดนึงนะ เอออ่านี่ครับเกี่ยวไปเลยเกี่ยวไปเลย สบายสบายปึ๊บเดี๋ยวไปเริ่มใหม่ก่อนแหมโอ้โหบุญโคตรแรงเลยอ่ะ โอ้ยหนอรถ สุดยอดไปเลยวะ ครับ เนี่ยเดี๋ยวเราจะเริ่มเริ่มรอยใหม่นะครับทุกคน ไอ้เหี้ยแล้วเด้อโอ้คันอย่างเล็กเลยรถไอ้เนี่ย รถไอ้ <laughs> รถไถ รถไถคันอย่างเล็กเลยนะครับ โอเคเราจะเร่งเกี่ยวไปเลยครับซิ่งซิ่งจวดๆเลยนะทุกคนนะจวดๆซิ่งซิ่งไปเลยนะ เอาน้องๆไปเลยไปเลยไปเลย เนี่ยมันก็จะเสียบตามร่องมาแบบนี้นะเนี่ย เสียบตามร่องมาเลยนะครับนี่เราก็ดูตามร่องเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย เนี่ยมันเสียบตามร่องมาอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยเออเนี่ย เสียบตามร่องมาเลยนะครับนี่ เห็นไหม ตรงไหนร่องไม่พอแล้วก็ เลี้ยวออกมานะครับนี่ โอ้โหดูดู โคตรเร็วเลยนะครับ เนี่ยเสียบตามร่องมาเลยอย่างนี้เลยครับ เอาไอ้ตัว แหลมๆให้มันเสียบไปกลางร่องนะครับ ไอ้ไอ้สองต้นนั้นทำไมตัดไม่ได้วะ <laughs> เอ่อเพื่อไอ้มุมมองมันก็จะอาจจะขัดแย้งไปนิดนึงนะมันมองยากนะครับ มองยากไปนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันมันเล็กต่ำนะครับมันต้องอยู่สูงนะครับ นะ เออ ปีปีเออเดี๋ยวเราถอยก่อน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 อ่า แวบไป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  เฮ้ยทำไมมันเกี่ยวไม่ได้เนี่ยโอ้ช่างแม่งนะ <laughs> นะครับอ่าต้นหนึ่งก็มีหลายฝักอยู่นะข้าวโพดเนี่ยต้นหนึ่งมีหลายฝักอยู่นะครับ คือมาเลี้ยวนี่เลยแล้วกันเนาะ แหวนี่โอ้โหเกี่ยวกลับไปเลยเดี๋ยวเราไปกลับรอบหนึ่งเราเทเลยนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ ไปกลับรอบหนึ่งเราเทเลยโอ้ทำไมมันเบี้ยวอย่างเงี้ย เทเลยมันจะได้แบบไม่ต้อง มาเต็มครึ่งทางอย่างเงี้ยนะ ไม่ต้องมาเทตอนครึ่งทางนะครับก็ ปล่อยมันเกี่ยวไปเกี่ยวข้าวโพดดีๆนิดนึงครับเราไม่ต้องปรับไอ้นี่ครับ ไม่ต้องปรับเลี้ยงปากนะไม่ต้องแบบโยกโยกโยกเลี้ยงปากครับคือเราเดินหน้าเราปล่อยปล่อยไปเลยครับมีแค่ถอยหลังเท่านั้นเอง <laughs> ถอยหลังแล้วก็เลี้ยวเท่านั้นเองนะครับปึ๊บอ่า นี่ ก็ถือว่าค่อนข้างดีพอสมควรนะครับผม ให้มันแทงมาเลย ให้มันเสียบมาเลยแวบนี่ เร็วเร็วเร็วเกี่ยวโคตรเร็วเลยดีกว่าใช้คนเกี่ยวเยอะเลยครับ นะ <coughs> แต่ว่ารถรถเล็กมันก็คลาสสิกครับแต่รถใหญ่มันจะสนุกกว่านะเกี่ยวสนุกเกี่ยวมันนะครับ รถเล็กมันคลาสสิกนะครับ คือแถวบ้านผมอ่ะแบบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะไอ้เหี้ยมีแต่รถเล็กทั้งนั้น <laughs> โอ้โหดูไม่มันเลยนะมันดูไม่มันนะ ปื้อโอเค วันนี้เกี่ยวได้สองรอบอีกสัส <laughs> เกี่ยวได้สองรอบเอง นะครับ เอออ่าโอเคผมเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวค่อยมาเกี่ยวกันต่อแล้วกันนะผม เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวก็ไปพักกินข้าวนะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ